แล้วเราก็จะเรียนรู้วิธีการเด็ดชาขาว ชาเขียว ชาดำนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไปเด็ดชาเขียวด้วยกันนะครับ แต่ว่าเราก็จะเรียนรู้วิธีการเด็ดทั้ง 3 แบบเลยนะครับ ขาว เขียว ดำนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะทำทัวร์ด้วยกันนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เราจะอยู่ที่ไร่ประมาณ 15 นาทีนะครับ <coughs> แล้วเราก็จะเรียนรู้วิธีการเด็ดชาขาว ชาเขียว ชาดำนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไปเด็ดชาเขียวด้วยกันนะครับ แต่ว่าเราก็จะเรียนรู้วิธีการเด็ดทั้ง 3 แบบเลยนะครับ ขาว เขียว ดำนะครับเนี่ยมาดูวิธีการทำชาเขียว Preserve Green Tea ของเรานะครับ ด้วยการที่เราคั่วด้วยเตาถ่านนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็จะแวะชมโรงงานนะครับ แล้วก็กลับมาที่ Tea House ตรงนี้มาดื่มชาที่เราไปเด็ดด้วยกันนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทัวร์เลยนะครับ ก็เชิญด้านนี้เลยนะครับ
เห็นกับอีก
นี่เป็นชุดไทยใหญ่เนาะโอเคนะครับ แม่จันเป็น1 ใน 4 คนที่สามารถคั่วชาด้วยมือนวดชาด้วยมือได้นะครับ แล้วก็แม่จันเป็น1 ใน 4 คนที่เด็ดชาแบบมือโปรมาก ประมาณ 15 นาทีแม่จันได้เกือบครึ่งกิโลละนะ
อันนี้
เป็นตัวอย่างนะครับ
ลงมา
อันนี้ใบก็คือชาเขียว ตัวนี้เราเรียกว่ายอดชานะครับ นี่คือชาเขียว1ยอดแล้วก็2ใบก็คือชาเขียวนะครับ
จับได้ไหมจะมี
จับได้ค่ะ
ได้ครับ <coughs> ชาเขียวนะครับเราเด็ด1ยอด2ใบ
โอเค
ชาขาวล่ะ ชาขาวเราเด็ดแค่ยอดชานะครับ อันนี้คือชาขาว นี่คือชาขาว ชาขาวเราจะใช้แค่ยอดชาอย่าง
อ๋อตรงกลางอ่ะ
ตรง
เดียว
แอร์จับตรงกลาง
กลาง
นะครับคือชาขาว
เห็นไหม
ภาษาตรงกลางอย่างเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นชาขาวถือว่าเป็นชาที่
อ่อนที่สุด
แพงที่สุด แล้วก็เป็นชาที่มีคาเฟอีนเยอะที่สุดก็คือชาขาว
อืม
นะครับ
คาเฟอีนเยอะหรือน้อยที่สุด
คาเฟอีนเยอะที่สุดคือ
น้อย
เยอะ
ชาขาวนะครับ ระดับ medium ก็คือชาเขียว คาเฟอีนต่ำที่สุดก็คือชาดำ นะครับ
แต่กระบวนการน้อยสุด
เพราะฉะนั้น ชาขาวก็คือเป็นชาที่แพงที่สุดแล้วก็มีคาเฟอีนเยอะที่สุดนะครับ ชาขาวเด็ดแค่ยอดชา ชาเขียว1ยอด2ใบ ชาดำล่ะ ชาดำ1ยอดแล้วก็3ใบ คือชาดำ
อ๋อ
1ยอดแล้วก็3ใบก็คือชาดำนะครับ
ก็สาม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นชาขาว ชาเขียว ชาดำมาจากต้นเดียวกัน
อืม
แต่ต่างกันที่วิธีการเด็ดแล้วก็กระบวนการผลิต แต่ว่าวันนี้เราจะมาเด็ดชาเขียวด้วยกัน เราก็จะใช้แค่
ไม่ใช่
1ยอดแล้วก็
หนึ่งยอด
2ใบก็คือชาเขียว นะครับ
ใช่ไหม
ได้ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จะเด็ด1ยอด
ใช่แล้ว
เฮ้ยใบชาโดนแมงกิน
ไหนก็
เอาเธอต้องค่อยๆคำนี้
อย่างเงี้ย
ค่อยๆคำครับ
คำ ตรงนี้เอ้ย
แต่ใบข้างล่างโอ้พอมันแบบโตขึ้นใบมันใหญ่อย่างนี้เลยเนาะ
ไม่มาแซวกับต้นไม้อื่นเปล่า
เหรอ ไม่
ไหนนะครับ
ต้นดอกแคครับ
แค่ฝรั่ง
จากฝรั่ง
ต้นแคฝรั่ง อยู่รอบตัวเราเลย พี่โอหายไปไหนแล้ว
นี่อยู่นี่ครับผม
พี่โอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้นแคมันเยอะไหมครับพี่โอเป็นไร่เลยไหม
เยอะครับใช่แล้ว
ครับ ดูการคั่วแล้วนะครับ มันไม่ได้
ต้องไปหาเอาตรงกลาง
บางอันใบมันหักที่แบบ
ฟังมันเหมือนไม่เห็นว่า
โอ้โห นี่นะครับจริง โอ้โห ขอดูของคุณพิจิกะหน่อย
เพราะว่าเราจะได้กินตาม
นี่ของคุณชิโชงนะครับโอ้โห โอ้โหคุณชิโชงคุณเก็บหรือเปล่าครับเนี่ยหรือคุณเอาไปโยนทิ้งครับเนี่ย
ตะกร้าไว้ตรงนี้
โอเคใส่กระด้ง นี่ดูปริมาณดูเอากล้องมาเอา
พี่ถ่ายให้อยู่ ไม่เป็นไรเอาเลยเทเลย
โอเคนะ
ครับผม
นี่คือปริมาณ
อย่าแอร์ขยับมาข้างหน้าหน่อยเดี๋ยวมันหก ได้แล้วโอเค เรียบร้อยค่ะขอบคุณ
การก็ก่อไฟรอเราแล้วนะครับ
อ๋อนี่ค่ะ
เป็นสีเขียวเหมือนที่หลายๆท่านคิดว่าชาเขียวก็ต้องเป็นสีเขียวนะจริงๆไม่ใช่เพราะว่าอย่างที่เป็นของญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้วิธีการนึ่งการ steam แต่ของเราเนี่ยเราใช้วิธีการคั่ว ซึ่งการคั่วเนี่ยทำให้สีเขาเปลี่ยนไปก็คือจะเป็นชาเขียวของเราจะออกประมาณสีส้มแดง นะครับจะไม่ถึงขั้นดำเป็นเหมือนชาดำแต่ว่าเราจะออกประมาณสีส้มแดงแต่สาเหตุที่เราเรียกว่าชาเขียวก็คือเขายังมีความเขียวความสดอยู่นะครับชาดำนะครับ ชาดำหรือว่า black tea นะครับจะเป็น base ที่เราไป blend กับรสชาติ blend กับดอกไม้ blend กับกลิ่นต่างๆก็จะเป็นชาดำนะครับชาขาวกับชาเขียวเราจะไม่ blend กับอย่างอื่นนะครับไปพัฒนาจากฝรั่งเศสอิตาลีด้วยคือในไทยเราเนี่ยเขา
นี่ดอก
โอ้ยนี่คือดอกชา
ในปีครึ่งนะครับปีครึ่งในเนอร์เซอรี่
อืม
นะครับ
ข้างล่างนิ้วโป้งตรงนิ้วโป้ง
ปีครึ่งเสร็จแล้วเราก็มาปลูกในสวน ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นเครื่องเราก็จะใช้คำว่า rolling นะครับแต่ถ้าเป็น มือเราจะเรียกว่าคำว่า kneading เหมือนเรา kneading
อ๋ออันนี้คือแบบการนวดคั่วด้วยมือนะคะซึ่งแบบแม่จันเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ตัวชาก็จะนุ่มๆหอมมาก
ตรงนี้ เราก็มาช้อปปิ้งกันต่างๆนะที่เขาบอกเป็นมีอะไรนะชาสายันกับ
อ๋อ อารุณ
ชาขาวอรุณแล้วก็ชาขาวสายันนะครับ
โอเค
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าชาที่กระบวนการทำน้อยที่สุดแต่
แต่ราคาสูงที่สุดแล้วก็ค่ะ
และคาเฟอีนก็
สูงที่สุดด้วย
สูงที่สุดเลยเป็นยอดชา ต้องเก็บยามเช้าก็เลยเป็นรูป
ตัวชาดำของเราก็จะมีความนุ่มแล้วก็หอมหวานจากตัวสภาพแวดล้อมภายในไร่
จะได้กลิ่นฮันนี่กลิ่นน้ำผึ้งกลิ่นดอกไม้อะไรเข้าไปใช่ครับมาจากสิ่งแวดล้อมที่เราปลูกมาจากข้าวปลูกจากที่ใน
ซึ่งสนุกมากเลยเพราะเราวิ่งแล้ว
ทำกิจกรรม